สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับครูแบงค์ในกิจกรรมเกมการศึกษาหน่วยวันชาตินะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานจะให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆไปทำตามคุณครูกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันให้ถูกต้อง และระบายสีให้สวยงามนะคะ ขั้นตอนแรกคุณครูก็ระบายสีนะคะ เด็กๆระบายสีภาพที่เหมือนกัน เป็นสีเดียวกันได้เลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยที่สุด พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ทำตามคุณครูเลยค่ะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆเลือกสีตามที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สีเดียวกันกับคุณครูก็ได้ค่ะ ระบายไปเรื่อยๆจนครบทุกรูปแล้วนะคะ ระบายไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีครบทุกรูปแล้วนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน เรามาดูภาพแรกเลยนะคะ อ่า เป็นรูปนายหลวงถือหนังสือนะคะ อ่า เหมือนภาพไหนนะ ภาพที่หนึ่งเหมือนไหมคะ อ่า ภาพนี้ก็ยังไม่เหมือน อ่า เหมือนภาพนี้เลย อ่า โยงมาหากันเลยค่ะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ มีเด็กผู้หญิงกำลังไหว้ในหลวงอยู่นะคะ เหมือนภาพแรกเลย แล้วก็ลากไปหากันเลยค่ะ ภาพที่สอง เอ้ย ภาพที่สาม ในหลวงนั่งอยู่กับคุณทองแดงสุนัขของพระองค์นะคะ เอาลากมาหากันเลย เหลือภาพสุดท้าย เด็กๆก็โยงไปหากันเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปผลงานส่งเข้ามาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ